Market Structure คืออะไร การเปลี่ยนโครงสร้างของราคา บางคนอาจจะเคยได้ยินเนาะ แต่ว่ามันคืออะไร จริง ๆ แล้วเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า การที่ราคาจะเปลี่ยนโครงสร้างเนี่ย เราต้องมีความรู้เรื่อง Dow Theory ซึ่งก็คือการที่ราคาจะเสีย low ล่าสุดเนี่ย มันจะมีโอกาสที่เราจะเปลี่ยนโครงสร้างเป็นเทรนขาลงได้ ซึ่งหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าลักษณะแบบนี้แล้วก็เด้งขึ้นมาไม่มีการทำ high ที่สูงขึ้นได้ แล้วก็กลับตัวลงไป ลักษณะแบบนี้เรียกว่าการเปลี่ยนโครงสร้าง ซึ่งในกรณีของกราฟจริงมันก็จะเป็นแบบนี้เลย สังเกตดูว่าเรามีการเปลี่ยนโครงสร้างตั้งแต่ช็อตตรงนี้ถูกต้องไหม พอเราเปลี่ยนโครงสร้างปุ๊บ ราคาฝั่งทางขวาไม่มีการทำ high ที่สูงกว่า high ตรงนี้เลย เราเลยกลับตัวลงไปสร้างเป็น failure swing แบบนี้นะครับผมเรียกว่าการเปลี่ยนโครงสร้างหรือว่า market structure shift แล้วถ้ามันจะ shift ขึ้นมาด้านบนบ้างล่ะ ถ้าการ shift ขึ้นมาด้านบนมันก็จะสังเกตเหมือนกันแค่ เราจะดูว่าในลักษณะของกราฟมีการสร้าง high สูงขึ้นได้หรือเปล่า อย่างเช่นในลักษณะแบบนี้ เรามีการสร้าง เอฟ วี จี บวกกับ high ที่สูงขึ้นได้ อันนี้เป็น high เดิมถูกต้องไหมแล้วอันนี้ก็เป็น high ใหม่ที่มีการสร้าง แล้วสุดท้ายราคาก็ยกขึ้นมา ลักษณะแบบนี้เรียกว่าการเปลี่ยนโครงสร้างเป็นเทรนขาขึ้น เมื่อกี้เป็นเทรนขาลง มันจะต่างกันแค่นี้เอง ให้ดูล่าสุดว่า low หรือ high ที่ถูกทำลาย ถ้าสิ่งใดสิ่งนั้นถูกทำลายไป โอเค หลังจากนั้นอ่ะการเปลี่ยนโครงสร้างของเทรนด์อ่ะจะเริ่มเกิดขึ้นแล้ว